สวัสดีครับผมเพชรพารวยนะครับเนาะ ที่มาตามเลข ปู่ธุดงค์เนาะครับเนาะหรือว่าอาจารย์เนาะครับเนาะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วมาถามอาจารย์ว่าเลขเปลี่ยนบ่เนาะครับเนาะ เลขอยู่ตัวเก่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปส้มเขาไปถามนำกันเนาะครับท่านผู้ชม ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชค ใส่ปีใหม่ไทยเฮานี่เนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่ให้กำลังใจ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมนำกันเนาะครับท่านผู้ชม อืม
ซุ่มเก่ากะเอาไว้เนี่ยก็ดีกันเพื่อมันอาจมีมา
อืม
อืม
อืม อืมเก่าดี
อืม เก้าดีครับ
แปดกับหนึ่งสาม เออประมาณ หนึ่งศูนย์สามมันก็อยู่นี่ล่ะ มันก็อยู่ในกลุ่มของมันนี่ล่ะ
อืม หนึ่งศูนย์สามที่ครับ
เพื่อไว้เพื่อตัวนี้ตัวแถม
อ๋อครับตัวแถมที่ครับ
ถ้ามันเอากับ ซุ่มตองหวดซุ่มแรกๆ
ครับผมการซื้อไว้แต่ซุ่มตองวดแล้วครับ
อืม ไอ้มันตัวแถมไปเพื่อไว้ซื่อๆแล้วกันไม่เราจักสี่สามห้าสิบก็ยังดีเพื่อมัน จังหากันนี่นะที่มีวางนี่ล่ะ สองหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด
อืมสองหกเจ็ด
ศูนย์หกศูนย์กับศูนย์เก่าเนี่ย อะไรจะบอกไปเท่าไรตัวอื่นบ่ค่อยมักเท่าไรหรอก
อืมครับ อันเน้นแตะศูนย์อันเน้นแตะศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ
มันได้หลายประเด็น ฮะ
เน้นแตะศูนย์เก้าเนาะครับเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ
มาซุมื้อแล้ว
อืม <laughs> แต่ว่าเราเอาตัวนี้
ได้สุขึ้นป่ะ
อืม
อืมครับ แต่ว่าที่เนี่ยเอาศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ
อืม
ศูนย์เก้าราคามันกลับหัวก็เป็นศูนย์หกตัวเนาะครับเนาะ หกศูนย์ศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้านั่นแหละ
ตอนช่วงจะเพื่อมันก็นี่นะสิว่าไงล่ะบ้าง เอ่อ สามหาสามก็เพื่อไปนะ
ห้าสามที่ครับ
เพื่อมาไว้นะว่า เพื่อเล่นๆนะนะกันไว้นะ
กันไว้เนาะครับเนาะ
อืม เหลือมึกหลายพอเดาโอ้ยห่วย
หลายแล้วครับเป็นร้อยตัวเนาะครับเนาะ
มาหลายซะเหลือเกินนะของผู้ใดห่วย
อืม
ร่างเทียนห่วยช่วยชุ่มเราไปลงกระลงพิลึกพิลั่นนี่เด้อ
อืม
สามสำนักปะทะกันว่าซั่นเนาะพ้อกันว่าซั่นเด้
อืม
ครับ
อ้าว สำนักไอ้ใด ปูอยู่สองดาว สำนัก <laughs> บอกได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวว่าไอ้ดอกว่า
หลายพอดครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวว่าตามกันว่าเดี๋ยวโอ้ย
อืม
มันบ่ไกลกันเท่าใดดอก จอกมันจังจะเฮาก็มั่นใจของเฮาคือกันแล้ววะ
อืม
อาจารย์ทำพิธีอยู่หันอันใดบ่ครับมัน
นี่ถ้าเขาเจ้าเลยเฮ็ด
หมู่เขาเจ้าเฮ็ดเอาบ่ครับ
พวกซุ่มไอ้บางมื้อได้บาง สามสี่มื้อก่อนมาซุ่มสองอุดรเขามาบ่สองเฮเขาอะ
โอ้ครับมาแตะอุดร
มา มาพากันทายเราโอ้ยกล้องมันห้อยบักเดียวถือว่ามันสี่โตพุ่นน่ะเนี่ยบักจอบใหญ่ๆไม่เอ็ดไปเฮ็ด
อืม
โอ้ครับ
มันโทรศัพท์ว่ามันสี่เครื่องไว้จับทายแบบมาถึงไฟกว่าเลยซองมาพากันลูกแปลงกันอยู่ทายอ่อนอัวกันอยู่นี่แล้ว
อืม อืม
โอ้ครับ
มันพากันแทนสามสามรอบนึงเขามาได้
อืม
แล้วแล้วบางคนฟาดลงข้างคนหลงทางบอก
อืม
<laughs>
เฮ้ยว่าได้น้ำเอื้อนเอาเว้ย
อืม
ถ้าบ่ค่างาใหม่หักทับทางยานได้เอื้อนรถมาลากออกอยู่รถเก๋งน่ะ
ครับ
ตามสิแล่นลงไปให้หน้าจะออกมาว่าใดมันต่ำ
อืม อืม
ครับ
นั่นดีมาก รถเก๋งคันหนึ่งรถกระบะคันหนึ่ง ซุ่มสายอุดรก็มา ร่างเจ้ามากออกมามาหกตัวคนเอามาฉันออกว่า
อืมมันตัวได้สิให้เด้
<laughs>
อาไก่กับหกตัวที่แพ้หกเจ็ดนี่นะฉันออก ห้าสามห้า หกเจ็ดเอาสองหกเจ็ดข้างหน้ากับสองข้างกลางกับสองเนี่ยมันว่า ไปนี่แล้วฉันออก หลายตัวเว้ยโอ้ย แต่เรามองบันหอยเขาเขา อันนี้กันบันโอ้
อืม
เอามาไปสั้นใส่กันบันเนี่ย พูดตามแล้วจะเอาตัวเอามองได้เนี่ยบันเนี่ย
ครับ
งงสิลืมซื้อพุ่นนะ
งงเลยมันว่า
งง
สิลืมซื้อเก้าศูนย์แปดศูนย์เหรออาจารย์
เราต้องจับละแต่ว่าเขาเคยได้เราต้องนำแต่ผู้นั้นว่าสั่น
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าไปนำหลายคนอยู่ป่านนั้นไม่
อืม
เงินกระเป๋าจะบ่พอดอก
อืม
แม่นำคือนำกันน่ะ เพิ่นไปแต่เรามองกันไม่แต่เราให้มามันคือกันเว้ย
อืม อืม
ครับแม่นอยู่แต่ละหม้องให้บ่คือกันแหล้ว คันซื้อนำหมดทุกสำนักก็โอ๊ย
ถ้าซื้อเบิดนำสุหมองสุหมองวันห้วยที่เขาไปลงสุซองน่ะปาด เงินหมื่นเราสิพอบ่
<laughs>
ว่ามันหลายกว่าเงินซื้อแล้วตัวเลขอ่ะ ปู่ผมย่อเลยสำนักปู่ตาทิพย์เลยสำนักอะไรสำนักสองดาวบ่
ให้มาบ่คือกันเนาะ
นี่แดงแล้วก็มาโยมาขี่มอเตอร์ไซค์มาเกือบจำบ่ได้ไปหน่อยมันก็มาแปลกแค่มือนี่สนองวะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเว้ยแดดร้อนๆโอ้ยบอก เดี๋ยวเก็บจะไว้หน่อย มือ มือปิกอัพมามือก็มามอเตอร์ไซค์เนาะสนองวะ
อืม
ก็ไปไก่ให้เหล็กวนๆอยู่นี่
อืมครับ
อืมมาก
วนเวียนอยู่รอศูนย์นี่บ่ครับ
อืม ว่าตัวนี้ว่าถ้าว่า หนึ่งนี่ล่ะ อันศูนย์หกศูนย์เก้านะท่านมาตัวนี้ก็ห่วยบ่ต้องห่วงหรอก
โอ้ครับศูนย์หกศูนย์
ประมาณว่ามันสิอันนี้บ่หั้นนะ
ศูนย์หกศูนย์เก้าที่ครับ
อืม วาง สองศูนย์สามห้าเน้นไปรถ
อันนี้เลขกันนั่นนั่นเนาะอาจารย์เนาะยังงั้นเลขศูนย์เก้ายังตัวเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
เก่าตัวเก่า
อ่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ยังตัวเก่าอยู่ แต่อัน ห้าสามนี่
เอา
อาจารย์บอกว่าเป็นตัวกันเนาะครับเนาะกันไว้เนาะครับเนาะ
วาง ของวันพระ ผมเอาตัวนี้ตีเอาออกมาเลยทั้งที่กันเบิดทั้งสี่เบิดแล้วนี่
โอ้ครับ โอ้
ตัวคือกันเบิดทั้งเอาเอา นี่ออกมาทั้งสี่เบิด
โอ้ครับครับอืม
ทั้งบนทั้งล่างมา ตามตัวบนสามตัวล่างนะนี่กันออกมาคือกันเบิดทั้งสี่หรอ ออกมาทั้งสี่หรอเป็นแบบเดียวกันเบิดเลย
โอ้ครับ
เจ็ดคนละเทียน เจ็ดสองเทียนเป็นทั้งสี่
โอ้อาจารย์เฮ็ดอาจารย์เฮ็ดสองเที่ยก็เป็นสองเที่ยเป็นจังซี่เด้ครับ
อืม ที่เราเฮ็ดสามตัวที่สอง
อันนี้เป็นหกบ่ครับนี่
ฮะ
หกก็ได้เก้าก็ได้เนาะครับนี่เนาะ
แล้วแต่หนึ่งก็ได้หกก็ได้แล้วแต่เป็นได้
อืม
ตัวนี้เป็นตัวนี้ห้าที่ครับ
เขียนใส่ไปสนะสามห้า สามห้าห้า
อืม
ห้าสามห้าก็ได้แล้วตัวเดียวกันนะ
โอ้ห้าสามหาเนาะครับเนาะ
ศูนย์
เขียนให้ไปซื้อเราขันตัวตัวเทียนออกมาเป็นเป็นตัวเดียวกันนะ
ตัวนี้ก็เป็นห้าเอาอาจารย์สองตัวนี้มาคือกันครับตัวนี้
มันคือกันไปดอกมันคือกันไปสุดตัวอยู่
ครับ
มันก็เป็นเป็นตัวเดียวกันเลยนะมันบ้านนี้
อันตัวนี้เด้ครับเด่นตัวนี้ ตัวนี้เด้
มันสิเป็นเลขศูนย์มั้ง
ตัวนี้เลขศูนย์บ่ครับ
มันเนาะ
ศูนย์แล้วเนาะ
มันกลมๆเนาะ
กันศูนย์
ว่าศูนย์สามเนาะ
ศูนย์สามศูนย์หกเนาะครับเนาะ
อืม
นี่ศูนย์สามศูนย์หก
มีเลขสามตัวยาว
ก็ได้
อืม
น่าจะเป็นสามก็ได้ เป็นเลขอย่างงูแล้วแต่เพิ่นสิผู้เพิ่นเบิ่ง
อืม
โอ้ครับ
ผู้ใดเพิ่นถนัด
อืม
ผู้ถนัดตี
โอ้ครับครับอันพุทธนัตตีพุทธนัต
อืม ดวงไผดวง
อืม
ผู้ก็เจ้าแปรเนาะ
มัน
ตามเส้นนะนะ
เนาะครับเนาะ
อืม
แล้วแต่ดวงวาสนาเนาะครับเนาะ ตีได้ก็ตีได้ก็เข่ากระโดดเนาะครับเนาะ
อืม
ตีได้
เอามาเฮ็ดมื้อวันพระนะ
อ๋อ โอ้อาจารย์เฮ็ดทุกวันผ่านบ่ครับ
บ่ลองเบิ่งซื่อๆแล้วก็เฮ็ดเท่านั้น
โอ้โหตาเฮ็ดบ่ครับ โอ้เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเห็นตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะครับ อันนี้ อันนี้อาจารย์มันเขียนให้ตัวนี้เป็นห้า ตัวนี้เป็นหกตัวนี้ก็เป็นห้าตัวนี้ก็เป็นสามตัวนี้เป็นศูนย์เนาะครับท่านผู้ชม
แล้วแต่ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิตีเป็นหยัง
อ๋อครับ
อืมอืม
ผู้ใด เห็นตัวใด คอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ
อืม
อ๋อตัวนี้เป็นสาม
อืมตีไปตามความถนัดนะ ถ้าถ้าตีหอยเบิ่งก็จะมีงูกินหางพันแหล้ว เกิดมีงูกินหางอย่างเดียวเลย มันก็มันมันมีหอนความหันนะ อ่า มันมี มีหอนความหันนะนะนะเป็นนั่นนะ
อ่ะอันนี้เป็นอันนี้คือเป็นเป็นหอนครับ
อ่าพอนะ อ่ามันเป็นหอนพอมัน
ตัวนี้ก็เป็นหอนอยู่ครับ
อืม
ก็ยังมีหอดอันเสียนนี่ไหมอันครับ
อ่านี่อันนี้มันเป็นงอนเป็นประมาณ
อืม อืม
คล้ายๆกลมหนาวหัวแทงจังซี่นะ มันสิมีคือกันอยู่ สองตัว ตัวหนึ่งก็คืออีกสองตัวนะ แต่มันสิโค้งสั้นโค้งยาว
อืมครับ
แต่นั้นสิแปลกหมู่กันอืม
อืม
สองตัวมันสิคือคือมันสิมีคือกันอยู่สองคู่แต่มันสิ โค้งสั้นโค้งยาวนะ อันนี้ก็อันเดียวกันตัวมันอันมันโค้งยาวอันนั้นโค้งสั้น
แต่ว่าตัวโค้งเงาคือยังงัน งามแต่
อืมที่จริงมันมันตูดตัว
คืองามแต่ครับ
เก้า
ที่จริงหางมันสิยาวกว่านี้
เก้าเนาะ
มันสิคูออก
อืม
อืมหกตัว
อืมเก้าศูนย์แล้วเก้ากัน
เป็นคนละเทียแต่ว่าหันกะ
อืม
นี่
หมุนเบิ่งขั้นหมุนขั้นหมุนเบิ่งซี่ก็ ขั้นหมุนเบิ่งซี่จนก็ มันก็เป็นเก้าก็ได้หกก็ได้
อันนั้นเขาตีไว้แต่นะ สี่สามศูนย์ไปชนะสามศูนย์หกศูนย์
แต่ว่าตัวนี้แม่ตัวนี้ ตัวอาจารย์เขียนหาไว้นี่ก็เป็นศูนย์ก็ได้เดะ
ไปทำมา
เนาะครับเนาะอัน
มาสามหาสามครับอาจารย์
แต่ว่าอาจารย์ไว้เขียน แต่ว่าอาจารย์ตีเป็นหา เป็นเป็นอันนั้นก็ได้เด้นี่เป็นศูนย์หกก็ได้เด้ เอาที่นี่เนี่ยคือเอาตามอาจารย์เขียนให้เนาะครับเนาะ หก อันนี้ก็ได้นี่หกห้าสามก็ได้นี่ นี่ ศูนย์หกหกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ได้เนาะครับเนาะ สามศูนย์ศูนย์สามก็ได้ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคในปีใหม่ไทยเนาะครับเนาะ นะครับ รวยๆเฮงๆไปนำกันนะครับเด้อปีใหม่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับถ้า มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ